สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานชาวราศีธนู ชาวราศีธนูพิมพ์โชคดี เทวรักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว add ไลน์หมอปอง MORPONG 999 พลังงานชาวราศีธนูนะครับผมดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนา สถิตราศีธนูนะครับผม เราเริ่มต้นสำหรับชาวราศีธนูด้วยเรื่องของสุขภาพไม่ใช่ <laughs> เรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ <laughs> กันก่อนเลยสำหรับชาวราศีธนูคุณได้ Two of Swords นะฮะต้องตัดสินใจอะไรแล้วนะครับมาถึงการตัดสินใจยังตัดสินใจไม่ได้สักทีจะเอายังไงดีเดินหน้าต่อเลือกคนซ้ายคนขวาคนหน้าคนหลังดีนะฮะด้วยพลังงานของ Two of Swords คุณจะได้คำตอบในการตัดสินใจตรงนี้นะฮะถ้าคุณยังลังเลอยู่คุณได้ The Hangman ผมเชื่อว่าการตัดสินใจนี้เนี่ยเหมือนคุณอยากจะย้อนกลับไปตัดสินใจในเส้นทางที่คุณรู้สึกสบายใจในเส้นทางที่คุณเองรู้สึกว่า ฉันชอบตรงนี้อันหนึ่ง ผมรู้สึกว่าผมจะเกทับคือผมจะบลัฟคือในสถานการณ์นี้ผมเชื่อว่าคุณสิ่งที่คุณจะรู้สึกสบายใจไม่ใช่สิ่งที่คุณเอง ไม่ใช่สิ่งที่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณชาวราศีธนูเพราะคุณได้ The Hangman เป็นสถานการณ์ที่ทางเลือกที่มีอยู่ในตอนนี้ถ้ามันสะดวกสบายถ้ามันดีถ้ามัน หรือความรู้สึกมันรู้สึกดีงามเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมักจะมีอะไรซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นลองเข้าไปคุยดูก่อนเข้าไปค้นหาดูก่อนเข้าไป สำรวจดูก่อนให้ชัดเจนก่อนที่จะตัดสินใจลงไปนะฮะด้วยพลังงานของ The Hangman คุณได้ King of Wands เป็นสถานการณ์ที่ผมเชื่อว่าไปทางลำบากจะดีกว่า ไปทางลำบากจะดีกว่าในสถานการณ์นี้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับเพราะว่า King of Wands บ่งชี้เรื่องของ passion บ่งชี้เรื่องของความมุมานะทะเยอทะยานนะฮะอะไรที่อยู่ใกล้ตัวคว้าง่ายรู้สึกสบายใจอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณในตอนนี้นะฮะในช่วงเวลานี้ คุณได้ The Hierophant เป็นสถานการณ์ที่อีกแล้วครับครัวคุณเองอาจจะต้องเข้าไป ขอคำปรึกษาสำหรับ ผู้เขาเรียกอะไรเพื่อนรุ่นพี่คนที่คุณไว้ใจ หรือที่ปรึกษาของตัวคุณนะฮะและผมก็เป็นหนึ่งใน The Hierophant ตรงนั้นนะครับผมถ้าใครต้องการปรึกษาส่วนตัวอย่าลืมเอาข้อมูลของ ตัวคุณกับ partner ของคุณมาด้วยนะ The Hierophant เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองควรจะเช็คกับความเห็นอื่นเพราะว่า มันมีแนวโน้มที่ตัวคุณเองจะตัดสินใจบนพื้นฐานของความง่ายความสะดวกสบายหรือความรู้สึกชอบอกชอบใจของตัวคุณโดยที่ลืมมองอีกส่วนหนึ่งลืมมองอีกด้านหนึ่งนะครับโอเคเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าใช้ counterweight ในสถานการณ์นี้นะฮะสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับมา ต่อไปนะฮะเรื่องของสุขภาพของคุณนะครับ สุขภาพคุณได้ The Lover Nine of Wands Ten of Cups และEight of Pentacles โอเคผมรู้สึกว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็ดูมี เขาเรียกอะไรดีดูโอเคนะครับสุขภาพดีแล้วก็มีน้ำมีนวลผมรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆถ้าใครจะใช้สุขภาพของคุณในตอนนี้เช่นแบบออกกำลังกายทุ่มเทให้กับงานหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยพลังงานของTen of Cups ช่วงนี้เหมาะมากนะฮะสำหรับใครที่ มีเป้าหมายนะฮะสำหรับใครที่มีเป้าหมายเอาพูดตรงๆแล้วใครอยากมีลูก ใครอยากมีทายาทใครอยากมีบุตรนะฮะ Ten of Cups มาแล้วนะฮะนี่คือพลังงานที่ จะสอดคล้องกับพลังงานในเรื่องของครอบครัวของคุณนะฮะเดี๋ยวต้องดูไปพร้อมกันแต่ว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยพร้อมมากๆคุณได้ The Lovers ด้วยนะฮะอดไม่ได้ที่บอกว่าช่วงนี้เหมาะมากที่จะมีลูกนะครับผมโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเป็นฝ่ายหญิงนะฮะ สำหรับFC ผู้หญิงนะครับผมในช่วงนี้เหมาะมากนะฮะที่จะมีลูกเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการมีลูกเหมาะมากแต่ถ้าคุณไม่ต้องการก็ระมัดระวังและหลบหลีกเอาเองนะฮะช่วงนี้จะเปราะบางเป็นพิเศษนะครับผม คุณได้Eight of Pentacles ในเรื่องของสุขภาพเป็นสถานการณ์ที่พร้อมจริงๆอ่ะมันทุกอย่างมันบ่งชี้ว่าจงมีลูกจงมีลูกมันเหมือนกับเขียน message หรือว่าเขียนพลังงานตรงนี้ไว้เลยว่าจงมีลูกจงมีลูก เป็น reading ที่ชาวราศีธนูจะมีลูกนะฮะ แน่นอนครับไม่ใช่ทุกคนของชาวราศีธนูนะฮะผมเชื่อว่าพลังงานเข้มๆเลยนะฮะสำหรับใครที่ต้องการมีบุตรนะครับผมแล้วก็วืดไปหลายครั้งแล้วเนี่ยรอบนี้ชาวราศีธนูสู้ๆนะฮะผมเชื่อว่าได้แน่ๆสำหรับใครที่ต้องการหลีกเลี่ยง ไม่มีบุตรนะฮะ ช่วงนี้ให้เลโลไปนะครับอย่าไปสะกิดนะฮะเดี๋ยวมันจะสะกิด <laughs> เดี๋ยวมันจะ ไม่พร้อมซะก่อนนะฮะโอเคไหม โอเคต่อนะครับในเรื่องของ การงานครับ เมื่อกี้เป็นการบ้านไปซะงั้นนะฮะในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าพลังงานมาแนวนี้นี่ก็ต้องใช้พลังงานนี้นะฮะเพราะว่าหลายๆส่วนเนี่ยก็มีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องของ การมีบุตรนะครับผม ช่วงไหนเวลาไหนเหมาะสมนะโอเค ต่อนะครับในเรื่องของ การงานของคุณคุณได้ The Temperance นะครับผมคุณได้ Six of Cup The Temperance Six of Cup เจ้านายเก่างานเก่าหรือว่างานที่ค้างคาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคุ้นเคยจะเข้ามาหาคุณในเรื่องของงานนะครับแล้วผมเชื่อว่า อาจจะให้โอกาสอีกครั้งนะฮะใครสมมุติว่า สำหรับใครที่ ชาวราศีธนูที่เพิ่งแบบเหมือนย้ายงานไปนะฮะที่เก่าจะแบบกวักมือเรียกมาก่อนมาก่อนมาก่อน <laughs> อย่าเพิ่งไปมาช่วยเหลือก่อนนะเป็นสถานการณ์ที่สำหรับใครที่จะใช้แท็กติกที่แบบยื้อตัวดึงตัวเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างเหมาะสมนะครับผมในสถานการณ์นี้เหมือนกับที่เก่ายังต้องการ ตัวคุณอยู่ที่เก่ายังอยากให้คุณกลับมาสมมติว่าคุณออกไปแล้วนะฮะ คุณได้ The Stars คุณได้ Four of Pentacles ถามว่าแล้วจะกลับไปดีไหมจะ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการไหมอันที่หนึ่งเลยผมตอบว่า กลับไปดีไหม กลับไปดีไหมผมคิดว่างานของคุณจะ คือผมเชื่อว่าจะมีโอกาสที่ดีกว่าในการเดินกลับไปตรงนั้นนะครับผมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งสนับสนุนก็คือคุณได้ Four of Pentacles Four of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ โอกาสใหม่มันดีกว่าโอกาสใหม่มันให้ได้มากกว่าโอกาสให้ได้มากกว่านี้คือในกรณีของเงินนะครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่า สำหรับใครที่รอโอกาสนี้มานานแล้วเนี่ยงานใหม่สถานการณ์ใหม่นะแม้ว่าเขาจะกวักเรียกก็ตามแล้วผมเชื่อว่าเขาจะ offer อะไรให้บางอย่างด้วยพลังงานของ Six of Cups คือเขาคงจะ offer ผลประโยชน์เขาอาจจะ offer งานที่คุณพอใจเขาอาจจะ offer อะไรสักอย่างแต่ผมเชื่อว่าการตัดสินใจของคุณที่มุ่งหน้าหาโอกาสใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วเพราะคุณได้ The Stars นะฮะซึ่ง The Stars เนี่ยถ้าถามว่าเกี่ยวข้องกับ Sagittarius หรือชาวราศีธนูยังไงนะครับผม คุณเคยเห็น คือเวลาชาวราศีธนูเห็นเป้าหมายแล้วเนี่ยต่อให้มันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่คุณจะรับผิดชอบกับความ จะรับผิดชอบกับการตัดสินใจของคุณนะครับแล้วก็คุณเคยเห็น ชาวราศีธนูคุณเคยเห็นลูกธนูมันพุ่งกลับเข้าไปหาคันธนูไหมเวลามันดีดออกไปแล้ว ไม่มี นะครับมันพุ่งเข้าไปหาเป้าหมายของตัวคุณเท่านั้นเพราะฉะนั้น ไม่แนะนำให้กลับไปนะครับถึงแม้ว่าเขาอาจจะ offer หรือเขาจะอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะหว่านล้อม convince ของคุณอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเชื่อว่า โอกาสใหม่จะดีกว่านะฮะในสถานการณ์นี้ชาวราศีธนูนะครับในเรื่องของการงานไปดูเรื่องของ การเงินแต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูเรื่องของครอบครัวกันนิดนึงฮะชาวราศีธนู คุณอาจจะไม่ค่อยแคร์เรื่องของครอบครัวนะฮะแต่เชื่อไหมครับว่าชาวราศีธนูเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จได้นะ พื้นฐานคุณต้องแน่นแล้วสิ่งที่เป็นพื้นฐานของตัวคุณก็คือครอบครัวนะครับ เหมือนถ้าเกิดคุณอยากจะไป เป้าหมายของคุณอยู่เป้าใหญ่ๆเป้ามีลมอะไรก็แล้วแต่คันธนูของคุณหรือพื้นฐานตัวครอบครัวของคุณไม่ได้ส่งเสริมคุณคุณก็จะไปไม่ถึงนะครับผมถึงแม้ว่าตัวคุณเองเป็นลูกธนูที่ลู่ลมขนาดไหนเป็นลูกธนูที่ เขาเรียกว่าไร้ที่ติในเรื่องของการไปถึงเป้าหมายแต่แรงถีบส่งหรือกำลังของคุณมีไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญพอสมควรสำหรับตัวคุณเพราะว่าคุณคือ wanderer คุณคือนักแสวงหาโอกาสอันยิ่งใหญ่ การที่จะไปถึงที่ยิ่งใหญ่ที่สูงที่ไกลจะต้องมีพื้นฐานที่ดี โอเค ชาวราศีธนูนะฮะคุณได้ในเรื่องของครอบครัวคุณได้ Seven of Pentacles นะผมพูดไม่ทันขาดคำนะฮะ คุณจะต้องมีรากฐานที่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญและนี่คือสิ่งสำคัญของตัวคุณผมเชื่อว่า โอกาสหน้าที่ของการงานถ้าคุณจำได้คุณได้ The Star ตรงนี้เนี่ย คุณเอง จะต้องให้ คือคุณเองจะต้องมีแรง สนับสนุนมีแรงพื้นฐานมาจากครอบครัวของคุณแล้วครอบครัวของคุณจะช่วยเหลือคุณตรงนี้นะฮะด้วยพลังงานของSeven of Pentacles ตรงนี้คุณได้ Five of Pentacles ตัวคุณเองไม่สามารถที่จะดำเนินสถานการณ์ต่อได้ คนเดียวตรงนี้ คุณเองจะต้องการความช่วยเหลือนะครับคุณเองจะต้องการความช่วยเหลือจากครอบครัว แล้วคุณเองก็จะได้ความช่วยเหลือจากครอบครัวด้วยพลังงานของ Queen of Cups ผมรู้สึกว่าอาจจะด้อยไปนิดนึงสำหรับตัวคุณเองถ้าเกิดคุณ ไม่มีใครช่วยเหลือแล้วตัดสินใจดูแลตัวเองอย่างเพียงแต่อย่างเดียวนะฮะคุณได้ Six of Swords เป็นสถานการณ์ที่ถ้าคุณตัดสินใจไม่พึ่งพาใครเลยไม่พึ่งพาคนในครอบครัวเลยเนี่ยเป็นไปได้ว่าไอ้เป้าหมายไอ้ที่ไกลอาจจะไปไม่ถึงนะครับสำหรับชาวราศีธนูเพราะฉะนั้นกลับไปที่รากเหง้ากลับไปที่ back to basic back to fundamental กลับไปที่พื้นฐานของตัวคุณนะฮะ ต่อไปเรื่องการเงินของคุณครับมาเรื่องของการเงินนะฮะ โอเคคุณได้ The Judgment Knight of Swords นะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่ high risk high return นะฮะจะต้องเขาเรียกว่ามีโอกาส ได้ผลลัพธ์การเงินที่แบบ มาเร็วไปเร็วนะฮะมีโชคแบบลาภลอยมีโชคแบบมาเร็วไปเร็วอะเรื่องของการเงินนะฮะเป็นช่วงที่ตัวคุณใช้จ่าย สิ้นเปลืองตัวคุณใช้จ่ายอย่างรวดเร็วนะฮะมีการตัดสินใจระมัดระวังเรื่องของการตัดสินใจเร็วเกินไปนะครับผมหรือ ว่าผมคิดว่าไม่ค่อยเกิดขึ้นหรือช้าจนเกินไปจนไม่ทันการผมรู้สึกว่าการตัดสินใจเร็วเกินไปในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยทำให้เกิด2ประเด็นอันที่1คุณพลาดโอกาสที่คุณควรจะได้นะด้วยพลังงานของ Eight of Swords รออีกนิดนึงอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้อันที่2คือ Three of Swords Eight of Swords Three of Swords เป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าไม่น่าตัดสินใจแบบนั้นเลยนะฮะน่าจะตัดสินใจได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น The Judgment ในเรื่องของการตัดสินใจตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะฮะสำหรับใครที่จะลงทุนหรือตัดสินใจครั้งใหญ่ซื้อที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ซื้อหุ้นซื้อทรัพย์สิน ที่เสี่ยงคริปโตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคิดให้ดีๆนะครับผมไม่รู้ยังไงดีปรึกษาหมอปองแล้วกันนะ โอเค add LINE หมอปองนะครับปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง ปิดท้ายเรื่องของอริมิตรสหายนะ คุณได้ The Magician The Sun The World และ Four of Wands ไม่รู้จะติอะไรนะ ในเรื่องของการสนับสนุนระหว่าง มิตรสหายนี่ถือว่า สนิทสนมกลมเกลียวแน่นแฟ้นมากๆนะครับผม แล้วผมเชื่อว่า มันสนับสนุนไปจนถึงเรื่องของความสัมพันธ์ และก็เรื่องของการตั้งครรภ์ไปด้วยเลย ผมเชื่อว่า คนรอบข้างของคุณจะให้การสนับสนุนอย่างดียิ่ง แล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ เพื่อนหรือ คนที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ยจะให้ความเข้าใจ ให้ความเมตตา ให้การดูแลอย่างเป็นอย่างดีนะครับผมด้วยพลังงานของ The Sun เนาะเพราะผมเชื่อว่าด้วยพลังงานของ The Sun เนี่ย เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยไม่ว่าจะยังไงจะช่วยเหลือตัวคุณให้รอดพ้นจากสถานการณ์นี้ได้นะครับ โอเค และนั่นคือพลังงานที่ผมเอาฝากสำหรับชาวราศีธนูนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะฮะ แล้วก็สมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองนี่ให้ mini heart มือซ้ายนะ <laughs> สำหรับสมาชิกทุกๆท่านนะฮะขอบคุณมากนะครับผมมีปัญหาปรึกษาหมอปองนะครับผม add ไลน์หมอปอง แล้วก็ หมดแล้วนะฮะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์